เราปลูกจั่งซี้ก็บ่ได้ขายก็คือได้กิน
จ้า
ก็ลด อั่น ค่าใช้จ่ายเราลงไป
จ้า
ผู้ใดเฮ็ดงานประจำ หั้นอยากเฮ็ดเกษตรก็เฮ็ดได้
อืม ป้าถือว่ามันยากบ่คะในการปลูกผัก
บ่ค่ะ เฮ็ดมาแล้วมัน มันบ่ยาก เราก็บ่ได้เฮ็ดว่าหลายหลาย เฮ็ดพอหมุนเวียนไป
อืม
อันนี้ อันนี้เบิดก็เอาอันนั้นมาลง เอาอันนั้น อันนั้นเบิดก็เอา เปลี่ยนหมุนกันเรื่อย
จ้า หวัดดีจ้า ป้าแนะนำตัวนิดหนึ่งค่ะ
อั่น แม่จงจิต อยู่บ้านโคกศรี ตำบลอุ่มเหมา อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์
จ้า ป้าพอดีหนูขับรถผ่านมาแล้วเห็นแปลงผักป้ามันงามแล้วเฮ็ดเป็นแถวบักอย่างดีเลย มีหลากหลายอย่างนำ ป้าเริ่มปลูกผักแบบนี้มาแต่โดนไปจ้า
หลาย สี่ห้าปีแล้วค่ะ
คิดจั่งใดคือได้เริ่มปลูกผักแบบนี้ค่ะ
แต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ด พ่อแม่แต่กี้เพิ่นพาเฮ็ดปลูกผักปลูกหยัง
อ๋อ
ก็เลยมาปลูกผักเป็นอาชีพเสริมในการทำงาน
อ๋อ จ้ะ
ทำงานอยู่
ตอนนี้ป้าเฮ็ดงานประจำอยู่บ่คะ
อยู่ค่ะ เฮ็ดงานประจำอยู่บริ
แสดงว่าการปลูกผักของป้านี่เฮ็ดเพื่อเป็นรายได้เสริม
แม่นค่ะ
ป๊าด คือขยันแท้ <laughs> ป้าแบ่งเวลาจั่งใดในการมาเฮ็ดแบบนี้จ้า
ก็ แบ่งเวลา เวลาว่างคือมันเข้าทำงานเข้าเป็นกะ กลางคืนนี่เข้ากะสองทุ่มออกแปดโมงนี่
จ้า
แล้วก็มันสิเปลี่ยนกันเป็นอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็กลางวันเข้าแปดโมงออกสองทุ่ม สิมี
ค่ะ
ป้ามาดูแลท่า
อ๋อ ก็มีป้าอีกคนเป็นคนช่วยดูแล
แม่นค่ะแม่น
ในพื้นที่ที่ปลูกผักทั้งหมดนี่ประมาณฮอด ฮอดไร่บ่คะป้า
ถึงค่ะ เทิง เทิง เทิงบ่อปลา เทิงบ่อน้ำ เทิงนี่ถึงอยู่ดอก
เฉพาะปลูกผักอย่างเดียวนี่ป้าปลูกประมาณจักงาน
ประมาณ สองงานนี่บ่ สองงานกว่ากว่านี่ล่ะ
สองงาน อ๋อ ค่ะ แล้วในสวนป้ามีปลูกผักอิหยังแหน่ค่ะ
มีหอม มีผักบุ้ง มีผักกาดดอก มีผักโหระพา มีสลัด
อ๋อ
มีหลายอย่าง พริก บักพริก ข่า ตะไคร้
จ้า เห็นป้าปลูกหลายอย่างจั่งซี้ มันมีข้อดีจั่งใดในการที่ป้าปลูกผักแบบหลายหลายชนิด
หลายหลายชนิดก็มีคน มีคนมารับซื้ออยู่สวน ส่งตลาด
อืม
เพราะว่าขายชุดผักนั้นแล้วก็ใส่ผักนี้ เป็นขายเป็นช่วงเป็นช่วง
อ๋อ
เปลี่ยนกัน เปลี่ยนขายผักนี้เบิดแล้วก็ไปใส่ผักนั้น เลยปลูกเป็นต่อเนื่อง
จ้า คือการที่ป้าปลูกหลายอย่างมันก็เฮ็ดให้เพิ่นมี แม่ค้าเพิ่นก็เลือกเอา เพิ่นบ่เอาแนวหนึ่งเพิ่นก็เอาแนวหนึ่งแม่นบ่จ้า
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ป้าถือว่ามันยากบ่คะในการปลูกผัก
บ่ค่ะ เฮ็ดมาแล้วมัน มันบ่ยาก เพราะว่าเคยเฮ็ดมาแล้วมันก็เลยเป็นธรรมดา
อ๋อ
บ่ยากค่ะ บ่ได้ถึงกับว่า โอ๊ย ยากหลายเฮ็ดจั่งโน่นนั่นนี่ บ่
จ้า
บ่ถือว่ายาก เป็นธรรมดา เพราะว่าเคยเฮ็ดมา
มันก็เป็นผักพื้นบ้านเราธรรมดาเนาะค่ะป้า
แม่นค่ะแม่น
จ้ะ
เราก็บ่ได้เฮ็ดว่าหลายหลาย เฮ็ดพอหมุนเวียนไป
อืม
อันนี้ อันนี้เบิดก็เอาอันนั้นมาลง เอาอันนั้น อันนั้นเบิดก็เอา เปลี่ยนหมุนกันเรื่อย
จ้ะ
กล้าในไว้ ผักกาดดอก
ค่ะ
ผักบุ้ง
แล้วมันหลายขนาดนี้ป้าเอาไปขายไสแหน่จ้า
มีแม่ค้ามารับซื้ออยู่สวน แล้วก็มีแม่ค้าเอาไปขายตลาดทุ่งนาทอง ตลาดเกษตร
อ๋อ
เขาเจ้าเอาสิมีแม่ค้ามารับ
แสดงว่าที่ป้าปลูกผักพวกนี้หลายอย่างหลายขนาดนี้ก็บ่เคยมีปัญหาเรื่องหม้องส่งเลย
บ่ค่ะ ก็ได้ส่งตลอด
อืม ค่ะ
ดีแต่สิบ่มีผักขายให้เขาเจ้าพู้นล่ะ
แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ มัน มัน มันบ่ทัน
อื
มันหมุนบ่ทันน่ะแหมค่ะ
มค่ะ ยิ่งหน้าฝนเนาะป้า คนปลูกผักบ่ค่อยได้
แม่น แม่น
แฮ่งแต่สิขายดีเดะหนูว่า
แม่นค่ะ หน้าฝน หอมนี่สิได้โลละร้อย โลละ ผักชีลาวนี่ โลละโลละร้อย
อ๋อ
โลละร้อยซาว ผักชีลาวหน้าฝน
จ้ะ
ถ้าผู้ใดเพิ่นอยากเฮ็ดเกษตรก็ให้เพิ่นเฮ็ด ที่เทื่อละเล็กละน้อยไป เดี๋ยวนั้นก็จั่งเฮ็ดได้แล้วก็จั่งเฮ็ดใหญ่ขึ้นไปเรื่อย
อ๋อ
เฮ็ดลองเบิ่ง
ป้าคิดว่าเฮ็ดเกษตรนี่มันยากแรงบ่จ้า
อันนี้ บ่ยากแรง เพราะว่าคือแม่นเป็นคนใจมักจั่งซี้ซื่อซื่อก็บ่จัก
จ้า
บ่ยาก
ก็คือป้าแนะนำว่าผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดทีละน้อยก่อน
เออ เฮ็ดเทื่อละเล็กละน้อยไป เฮ็ดลองเบิ่ง คันผู้ใดว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ก็
จ้า
เพิ่นก็สิบ่เฮ็ดต่อไป คันผู้ใดผู้ใจเพิ่นมักเพิ่นก็สิเฮ็ดต่อไป
จ้า อ๋อ ค่ะ ก็คือ
ฝากบอกให้เพิ่นเฮ็ด บ่ได้ขายก็ได้กิน
แม่นเนาะค่ะ จ้า
<laughs> คือเราปลูกจั่งซี้ก็บ่ได้ขายก็คือได้กิน
จ้า
ก็ลด อั่น ค่าใช้จ่ายเราลงไป
จ้า
สมมุติว่าเราจ่ายมื้อละสองสามร้อย เราก็ยังมีอันนี้ตุ้นขึ้นมา มื้อละร้อย มื้อละสองร้อยก็ยังดี
อ๋อค่ะ
อือฝากบอกว่าคันผู้ใดเฮ็ดงานประจำ คันอยากเฮ็ดเกษตรก็เฮ็ดได้ มันบ่ได้ถึงกับยากน่ะแหม
อืม จ้า
มันก็พอเฮ็ดอยู่น่ะแหม เอาเวลาว่างมาเฮ็ด
อืม ค่ะ ขนาดป้าเฮ็ดงานในโรงงานเนี่ยถือว่ามันฟิกซ์เวลาเนาะ
แม่น
แม่นบ่คะป้า
แม่นแม่นค่ะ นี่คือพลิกเวลามานี่
ป้าก็ยังแบ่งเวลามาเฮ็ดได้
เราพักห้าโมงนี่ เรามากินข้าวห้าโมงก็คือ คันมีผักเราก็เฮ็ดผักขายส่ง ส่งให้เพิ่น
มื้อนี้มีคนเพิ่นอยากมาเบิ่งสวนป้ามาได้บ่จ้า
มาได้ ป้าผู้หนึ่งเลาสิอยู่อยู่
อ๋อ มาง่ายง่ายเนาะค่ะป้า มาจากสารคาม เลยแยกที่เราสิไปเขื่อนมานิดหนึ่ง
แม่นค่ะ
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหมู่บ้านหยังจ้า แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เทศเทศบาลโคกศรีจ้ะ เป็นเทศบาลแล้ว
เลย จ้า แล้วมันก็มีถนนเลียบคลองมาได้เลยจ้าก็มีป้าเลาอยู่สวนตลอดเวลา
แม่นได้เลยค่ะ แม่นค่ะ เลาอยู่สวนตลอด
มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณคุณป้าหลายๆ คุณป้าน่ะเป็นต้นแบบของคนที่บริหารจัดการวางแผนเวลาได้ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
เฮ็ดงานประจำอยู่โรงงานมันฟิกซ์เวลาแล้ว ป้ายังแบ่งเวลาสามารถมาปลูกผักขายได้อีก มื้อนี้ต้องขอบคุณคุณป้าหลายๆจ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ